ออกข้างหน้ากับข้างหลัง
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซีทุกคนเนาะครับเนาะ
มันเป็นสี่เจ็ดเลยที่จริงว่าจะไปซื้อสี่เจ็ดเลย
เอาพ่อแต้มขึ้นมาตาม
ไปตกกัน
เซียนกุดจิกเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับจำได้บ่ครับ
เสี้ยนเสียง เสี้ยนบีนั่นมาเสี้ยนบีมา
สระทะเลบัวแดง
เจ็ดยิ่งเจ็ดตัวเดียว
<laughs> ครับอยู่งามเนาะครับเนาะ
รูดเจ็ดเลยว่าท่าน
ตามมาทงหน้าคือเก่า
เขาเลยว่าเจ็ดลักสิบบาทนี่เจ้าของก็เลยไปใส่ลัก
มาบุงบ่อป่านี่ ครับไปเบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
เป็นเจ็ดลักสิบที่จริงเลยเจ้าของสิซื้อสี่เจ็ด
เจ็ดเจ็ดที่รักน้อยอยู่แล้วของของพ่อน่ะ
จังว่าเออมันสิซื้อสี่เจ็ดน่ะบาทนี่ไปว่าไปเอาเลขเขานั่นเจ็ดสี่
ป้าสวัสดีครับป้าสวัสดีครับสวัสดีครับจะเฝ้าว่าหลายหลาย
เจ็ด ครับครับครับ โอ้ย
เออ
นั่นนะ
ขั้นแขวดิ
ว่าเห็นเห็นแล้วมันขั้นแขวอะนะพี่น้องที่
หูจัก เอ้าเลขเจ้าคือเขาอยู่บ่แม่นบ่อัน
เข่าอยู่ครับ
อัน เฮ็ดใจกันนะมัน เก้าสี่กับเก้าหนึ่งกับสองบ่แม่นบ่
เข่า ครับเข่าของผมเข่าก็อันหนึ่งเก่าล่ะ เข่าหนึ่งเก่า
ไอ้ที่ไปซื้อหูจัก
แต่มันเป็นแต่ เข่าหนึ่งเก่าอยู่
กันหนึ่งเก้าตัวมันเข้ากันอยู่เลข
ครับเข้ากันก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะ
อืม
แต่ไปเบิ่งในหลักฐานน่ะ
นั่นล่ะฮะมัน
นี่เด้หลักฐานอันอันแตว่าตัวหนึ่งเก้าเป็นบนเด้ออันนี้พ่ออันนี้พ่อเป็นเขียนเต็มนะ
เขา
พ่อเป็นเขียนเต็มก็เลยอันเอามาเขียนใส่ข้างล่างที่จริงแล้วมันเป็นเลขบนนี่หนึ่งเก้านี่ตัว
ที่จริง
เออ
ที่จริง
กันนี่
บนบน
ที่จริง
เป็น
ตกกัน
มันบ่แม่นตัวกันดิ
บน อ่า
ก็ยังว่าคันมันบ่ออกตรงมันออกช่วงนี้
อืม เออ
โอ้โอ้ผมแสดงว่าผมเขียนผิดตัวนี้ว่าตัวกันนี่
อืม มันบ่แม่นตัวกันเลยคือว่าให้เฮาซื้อเลยนี่
เออ
คันรถหนึ่งแต้ม
รถแต้ม
รถ
เออแม่
คันรถแต้มหนึ่งกับขึ้นแต้มหนึ่งนี่สามเก้าหนึ่งเก้า
เออ แม่นอยู่พอว่าอยู่
เออ อืม
บาทนี้คันรถทั้งทั้งหลังแม่นบ่เก้านี่มันลดลงมาแปด
เป็นแปด
คันสองยังนี่ก็คือสองแปดนี่ท่าน
อืม อืม
ซื้อได้เลย สองเก้าสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้านี่ซื้อเลข
เนียนอยู่
คือคือยำเอาอยู่หมองเดียวบ่ต้องไปซื้อข้องเงินนะ
บ่บ่แม่นบ่แม่นตัวกันมันเพราะว่า
อ่า
ถ้าบ่มาตัวนั้นมันสิขึ้นแต้มลงแต้มมันสิเห็นบ่
อัน
อืม
เออ
บ่พ่อเพิ่นว่าขึ้นแต้มลงแต้มอยู่นี่นี่ตัวนี้ซะบ่ตัวนี้
เออ
อ่าเฉพาะตัว
อืม
ขันมันบ่ออกตรงตัวนี้ก็คือออกชุ่มนี้เลยนะ
อ่า
ครับผม
อันนี้เขียนผิดนะเลยว่าเลยว่าเป็นตัวกัน
บาทมันบ่ออกตรงบาทมา มาออกขาล่างที่ตรงแม่นบ่
ครับผม
อันที่จริงแล้วว่าเป็นตัวกันเนาะพ่อเนาะ
บ่แม่นก็คือตัวซื้อเลยนะ
เอออันอันนี้
อืม
ครับตัวซื้อผมเขียนผิด
ครับผม
สี่ตัวนี่เฮาเฮ็ดออกมาได้ก็คือซื้อเลยตรงๆเลยนะ
อืม
อืม
บ่ต้องกลับ ซื้อตรงๆเลยบ่ต้องกลับบนพร้อมนะ
เอาพี่น้องที่ครับผมงวดนี้
แต่ว่าเลขวิ่งคือเก่งแต่ครับนี่สี่กับเก้าแหม่บนล่างนี่แหม่สี่กับเก้าแหม่
เอาก็ยังว่ากับ
อ่ะคือเก่งเนี่ย
เขาบนเขาล่าง
ฮะ
ลางเทียมาตัวเดียว ลางเทียก็มาบน บาดขันมาบนมาล่างนี่มาสองขาเลยลางเทียมามาน้ำกันเลยงวดนี้แปดกับสาม
อืม
มื้อนี้
อืม
งวดนี้
มานำกันแล้ว
เลขวิ่งแปดกับสามมากันบ่เนาะ
ว่ามันจะเป็นกี่แล้วสิว่าฟัง
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้พ่อเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่ง
นี่นี่
โอ้มันตัวน้อยพ่อไปเห็นดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพอเป็นหยัง
เราสิ
เดี๋ยวเขียนเอาไหมพ่อ
ไปทวนเบิ่งหมึกหมึกว่านนี่มือว่านเลขออกแล้วมาทวนเบิ่งเนาะ
ครับผม
อ้าเลขถืออยู่เบิดปี เจ้าของแลนแต่น้ำเลขผู้อื่น
อืม
แล้วมาเบิ่งเนี่ย
ว่าทวดวังนี่เขาเขาตลอดปีเป็นบ่
เขาอยู่เฮาบ่ได้บ่ได้ ตั้งใจซื้อ
ครับผม
เฮาไปแล่นแต่น้ำเลขผู้อื่น
ครับ
โอ้ย
อ๋อมันได้ดังงวดนี่อ๋อมันได้ดู
เดี๋ยวละละ
โอ้ยเรียกปืนเนี่ยไปว่า
เบิ่งเด้อมีสถิติบ่อยากได้อันอันนี้เด้อ
โอ้บ่ได้ซื้อมานำ
ใหม่ๆ
อันใดอันใดเดี๋ยวผมซื้อมา
แล้ว
นี่
ให้มืออื่น มืออื่นดิ
ลอตเตอรี่เออละ
บ่อันอีหยังหั่น
อันยังก็ได้เขาขอแต่ว่ามี
อันนั้นอันนั้นตาโชคต้น
ขอแต่ว่ามัน
แม่นแม่นแม่นบ่ครับ
แม่น
แม่น
อันใดก็ได้อะ
เออเดี๋ยวผมซื้อมาให้
ขอแต่ว่ามันมีสถิติมันน่ะ
ครับผมแม่นแม่น
อืมอืม
บานนี้มันมันตั้งแต่งวดแปดสามพุ่นบานมันมันซุ่มซุ่มเขาจดไว้มัน มันบ่ มันเบิ่งบ่ชัดปานใดนะ
ครับผม
ก็เลยอยากรู้จักว่าเฮาสิไล่ให้เบิ่งนะ เบิ่งเด้อเฮียนแต้ม
อืมบ่ยากดอกผมเบิ่ง
นะ เบิ่ง ที่เอาเจ้าพี่ให้เบิ่งหกเก้า หกหนึ่งหกเก้าบ่
อืม
หกหนึ่งหกเก้า
โอ้บรรยากาศดีจนหนาวตัวนี้
จนหนาวแล้วหนาวแล้วนี่
มันบ่ได้ไปนั่งฟิงแดดมาเฮา
ออกออกหกหนึ่งบนหกเก้าล่างแม่นบ่ นี่นะ คันเบิ้ลบ่ต้องเฮ็ดเด้อคันเบิ้ลบ่ออก
อ๋อคันเบิ่นบ่ต้องเฮ็ด
อืม
อืม
กับเลขอัน ออกใกล้อ้ายน้องนี่ก็บ่ต้องเฮ็ด
เลขอ้ายน้องบ่ต้องเฮ็ด
ปล่อยให้มันออกไปเลย
ครับผม
งวด ให้มันออกเลขกัน เลขกันระยะห่างกันสองแต้ม
จังซี่จังซี่เด้อบัดนี้ผมสิบอก
เจ็ดแปดหกห้าจังซี่ก็บ่ต้องเฮ็ด
มันบ่ปาแท้
คือปล่อยมันออกไปโลด
เจ้าเขียนใส่นี่ไว้
มันสิเฮ็ดก็บ่ถูกลางเที่ยก็ถูก
เลขออกมาเจ้าเขียนใส่สมุดนี่ไว้นี่
อืม นะสิเฮ็ดเบิ่ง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 นำกันเด้อ หกหกหนึ่ง หกเก้าเห็นบ่
อืม
หกหนึ่งหกเก้าเฮ็ดปั๊บ ออกห้าศูนย์สองสามเห็นบ่ห้าศูนย์โป้งเลยเห็นบ่
อืม
บ้านนี้ ห้าศูนย์สองสาม ห้าศูนย์สองสาม
โอ้ยเตียงไว้ได้
ครับเนี่ย มันออกเจ็ดห้าเจ็ดเก้ามันบ่
อืม
<coughs> นี่ละงวดอันเพี้ยนอันนั่นมาเอา
มันได้แปดเก้าแม่นบ่
อืมมันได้มันได้แปดเก้า
มันลดแต้มหนึ่ง
มันออกเจ็ดเก้า
เออ
มันเป็นลาง
อืม
อืมเจ็ดห้าเจ็ดเก้าบ้านนี้ อันนี้เป็นพันหกห้าบาทนี่ห้าหกแม่นบ่ไปออกเจ็ดห้า
อืม
ครับผม
นี่ทั้งบนทั้งล่างออกอยู่ในนี่เลย
อืม
ทั้งเทียก็ออก ล่างตั้งหากบนตั้งหาก
ครับผม
อืม
บ้านนี้ <coughs> สังเกตเด้อ ห้าศูนย์สองสาม ห้าศูนย์สองสามออกห้า เจ็ดห้าเจ็ดเก้าบ่
อืม
มันได้หกห้า แปดเก้าแม่นบ่มันออกเจ็ดห้า
เออ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ลดแต้ม
อืม
สังเกตเบิ่งดีๆมื้อเจ้าสิว่าเออนี่งวดนั้นแหละที่อันที่ให้เส้นประหัตผิดผิดมันออกแปดเก้ามันออกเจ็ดเก้า
คือลดแต้มครับผม ครับผม
อืม
ผิดก็ <coughs> ก็เลยเศร้าเฮ็ดมาปั๊บ เจ็ดห้าเจ็ดเก้ามันบ่ บ้านนี้
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
เอาเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเฮ็ดปั๊บมันมันถือมาได้งวดเลย
วิ่งบนล่างคือเก่าน่ะ วิ่งอืม บนบวกล่าง
ครับพี่น้องที่ครับผม มาเบิ่งกันต่อพี่น้องอ่ะเลขวิ่งนะครับบนล่างเด้อพี่น้องที่ครับผมอ่ะ
เบิ่งกันเอฟ ซี แปดกับสามแม่นบ่
เห็นชัดเจนมาเนาะพี่น้องแอดดึงภาพขึ้นมาให้ดูนิดหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะเขียนซ้ำอีกเขียนหนึ่งนะพี่น้องเด้ออ่ะเซียนกุด
วิ่งวิ่งบนล่างแปดกับสาม
เซียนกุดจิกให้มาแล้วต่องวดพี่น้องที่ครับผม
เอากันต่องวดเอากันสดๆเลย
วิ่งบนล่างไม่พี่น้องที่ครับผมบนล่าง
แปดกับสามจับคู่เด่นศูนย์สามศูนย์แปด
อืม
ศูนย์
นี่แหละ
ศูนย์เจ็ด
นี่ที่นี่
อันนี้เลขยังครับนี่เลขหกบ่
เออ
ว่าเดี๋ยว
<coughs> ตัวร่องมันนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเขียนไหม
เอาศูนย์สามกับศูนย์แปดดิ
อืมเรียนสุดๆก็คือศูนย์สามรถ
เด่นสุดๆคือศูนย์สาม
เด่นสุดๆศูนย์สาม
อืม
บ่พอ
ศูนย์สาม
เอาบัดนี้ที่ถามความรู้สึกของเซียนกุดจิกเฮาพี่น้องที่ครับผม
เดี๋ยว
เอางวดนี้คุณพ่อมีความมั่นใจร้ายปานใดครับผมเลขวิ่งเฮานี่
เรียกวิ่ง
ครับผม
ครับมันก็ถือมันโดนแล้วเนาะครับ
ครับผมเลขวิ่งเข้าตลอดอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เขาตลอด
จังหวัดที่แล้วกับเก้ากับสี่มาเหมือนกันเนาะ
แมนลังเทีย
อ่ามามาทั้งบนทั้งล่าง
เลขวิ่งบนล่าง
มันจิเข้าบนเข้าล่าง
ครับ
ขันมาน้ำกันปั๊บก็คือ
แปดโอ้
เป็นเป็นบนรถนะ
ครับผม
วิ่งแปดกับสามเขียนตัวง่าย
เออ
เลขวิ่งแปดกับสาม
กัน
อ่ะ
กันแปดกันกันกันแปดสามสามแปดน้ำเนี่ยด้วย
บนล่าง
ครับผม
โอ้ครับ
สามแปดแปดสามเนาะ
อืมค่ามันออกตัวคู่เนาะ
เอาเลย
ครับผม
สู้หันสี่เก้าเก้าสี่เนาะ
บนล่าง
เอาคุณพ่อให้ศูนย์สามเนาะพี่น้องที่ครับผมศูนย์สามศูนย์แปดนะครับผมศูนย์แปดแอคชั่นตัวใหญ่ให้พี่น้องที่ครับเบิ้งแล้วก็
ศูนย์สาม ศูนย์แปด
ตุก
ศูนย์เจ็ดสามหกเนาะพ่อ
สามหก
ศูนย์เจ็ดอีกเห็นบ่
ตัวตัวร่องบ่ต้องซื้อหลายดอกซุ่ม
สาม
แม่นบ่
อืม
สามหก
ตัวศูนย์แปดนั่นว่าเต็มเหนียวอยู่กับศูนย์สาม
อันนี้อันนี้ร่องตัวไหนครับนี่ร่อง
ร่องสองตัวนี่
บ่บ่ตัวร่องสามแปดบ่
เออเออสามแปดแปดสาม
อืม
อัน
เดี๋ยวผิด
พามันมาน้ำกันนะ
ตัวเด่นที่สุดนี่สามตัวเด่นที่สุดนี่สามสามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
โอ้ยังมี สามแปด
เนี่ย
ศูนย์สาม
ตัวกันตัวร่องคือสามแปด
ศูนย์แปด
กับศูนย์แปด
สองสองตัวละ
ครับผม
ทักตัวใดสิเป็นบนตัวใดสิเป็นล่าง
อ่ะครับผม
คันซับศูนย์สามเป็นบนนี่ศูนย์แปดล่างทันทีเลย
ครับผมเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่เสี้ยนกุดจิกไห้มาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี
มึงซื้อหลายตัวเรา
อ่า เอฟ ซี
เขาไม่ถืองวดนี่งวดนาน
ดังระเบิดเลยฮะ
ใช้ตัวเดียวเลยโคโลรถ
อืม
ไม่ต้องกลับพร้อม
อันนี้ตัวร่อง
เอาครับผมเช่นกุดจิกไห่ไม่แล้วพี่น้องที่ครับผมบนล่างเด้อพี่น้องที่ครับผม บนล่างวิ่งแปดกับสามอ่าเน้นเท่าๆกันสกอนพี่น้องที่ครับผมเพราะว่าจะมีโค้งสุดท้ายกันอีก โค้งสุดท้ายกัน
บ่มีเลยห้องห้องห้องกลมเที่ยเดียวแล้วเลย
ที่เดียวเลยแต่ว่ามาย้ำความฝันนำ <laughs> มันจะได้มาเล่นกันเรื่อยๆนะ
อืมแต่ว่าตัวนี้ บ่ฟันดอก ละเออบ่เป็นหยังตัวนี้กลับน้ำเลยเด้อนี่ก็กลับสู่ตัวแล้วนี่
ตัว อ่า
อืม
ไปกลับน้ำพี่น้องที่ครับผม
ไปกลับ
ปีนบึบคือพอเพชรวานล่ะอ่ะพี่น้องที่ครับผม ตัวเน้นที่สุดคือศูนย์สามกับศูนย์แปด
คือรถ
ไปกลับน้ำเด้อพี่น้องที่ครับผม
ไม่ได้ลงทุนหลาย
เอา
อืม
เซียนกุดจิกให้ต่องวดกับพี่น้องที่ครับผมนี่แคปหน้าจอไว้ศูนย์เจ็ดสามหกอ่าตัวร่องก็คือสามแปดเลขมีห้าคู่เท่านั้นพี่น้องที่ครับผมอ่ะวันนี้ขอให้โชคโชคมันหมานไปด้วยกัน
เลขบ่หลายคู่เนาะพ่อเนาะ
หลังจากปีใหม่ซึ่งงวดที่แล้ว
ซื้อเลยบาทนี่บ่ต้องบ่ต้องรอเบิ่งดอก
เออ
ซื้อเลยบาทนี่
โอ้งวดงวดงวดนี่ซื้อเลยมั้งพ่อ
ซื้อเลย
สลากกินแบ่งรัฐบาลมานี่ซื้อไปเลย
ซื้อเลย
ครับผมเอา เอฟ ซี ครับผม
บ่ต้องรอดอกงวดบ่หันว่าสองเก้านี่ว่าให้รอเบิ่งซะก่อนเพราะว่ามันสิขึ้นหรือสิลง
มันมันมันเป็นปีใหม่เนาะ
อืม
อ่ามันเข้าต้นปีใหม่บัดที่นี่แล้ว บัดนี้ปีใหม่มามันเข้าก็ได้เดินต่อเอาพี่น้องที่ครับผมเอาแคป
เอาตลอด
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือเส้นกุจีเข้าให้มากันแล้วพี่น้องที่ครับผมต่องวด งวดนี้มีเฮทั้งประเทศพี่น้องที่ครับผม
อืม
<laughs> มีเฮกันคือเก่าเด้อพี่น้อง
ไป
งวดที่แล้วเขาทั้งหมดทั้งหลังเนาะ
เน้นศูนย์สามศูนย์แปด
บนล่างเน้นศูนย์สามกับศูนย์แปด
อันอันนี้ สถิติซื้อได้นี่บ่ได้เอามาเบิ่งของเขาเลย
ครับผม
เอาเอามาเบิ่งสถิติขอแต่ว่ามีสถิติเฮ็ดได้หมดเลย
โอ้ดูสถิติว่ามันเข้ามาจากงวดจากงวด
เท่าใดพศก็สร้างนี่เอามาเบิ่งก่อน
นะครับผม ครับผม เอานี่คือ
สิเฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่ง
คือให้ต่องวดเด้อพี่น้องที่ เอา
แคปหน้าจอครับผม
แคปหน้าจอไว้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ คนละใบสองใบสักก่อนพี่น้องที่ครับผม เดี๋ยวแอดก็จะมาเล่นน้ำปากว่ากุดจิกเรื่อยๆนะครับผม
อืม วันที่สิบ โอ้
เพื่อว่า
ยี่สิบกว่าเนาะ
จะได้เน้นได้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งบ่เลขกิเปลี่ยนบ่หรือสิยังคงเดิมก็ค่อยมาติดตามกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องที่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคๆมันๆกันเด้อพี่น้องอ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้รวยๆเฮงๆกันต่อเด้อพี่น้องสวัสดีครับคือเสียงสั่นเนาะกูว่า
เอาเก้าแปดสรุปไปแล้ว
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
อ่ะ
บนล่างวิ่งบนล่างวิ่งแปดกับสามบนล่างวิ่งแปดกับสามนะครับเด้อ
นั่นทั้ง เก้ากับแปดนี่
อืม
ต่อตาได้ศูนย์แปด
พอมันเขียนไปตัวน้อยเนาะครับท่านผู้ชม
ครับเอฟซีเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
อันก็ไม่เขียนใหม่ก็คือ
เอา
เด้อหนึ่งกุมภาพันธ์หกหกนะครับเนาะเซียนกุดจิก
ศูนย์สามศูนย์แปดก็จะเริ่มกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อตัวกันตัวร่องศูนย์เจ็ดสามหกสามแปดเด้อพี่น้องเด้อ
หลังเข้าหนึ่งเก้าตรงๆครับ วิ่งบนล่างแปดกับสามจับคู่สามศูนย์สามศูนย์แปดตัวเด่นตัวกันตัวรองศูนย์เจ็ดสามหกสามแปด
แคปหน้าจอไว้ครับ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยนะครับ
ครับ ขอให้โศกๆมันๆกันได้ครับเด้อแล้วก็ขอกราบ
เอาคุณ
เด้อ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
พ่อหันหน้ามาดีๆจักหน่อยนะ
จะมาเจอกับคลิปต่อไป
พ่อเซียนกุดจิก
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมที่ให้แนวทางครับ
อ่าโอเคครับ
อ่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ว่าแต่ว่าทางนี้อยากมืดอยู่
มีแค่นี้เนาะครับเนาะขอ เอฟ ซี สุขๆมันๆกันทุกคนนะครับเด้อเอาไปพ้อกัน
เห็นอยู่หรอ
ถ้าเบิ่งรวด
คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
บ่บ่
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
สวัสดีครับผม
คันมัน
เด้อ
คันมันโป่งมันสิโป่ง